จิตไหลไปคิดรู้ทัน จิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาคือจิตฟุ้งซ่าน ทันทีที่เรามีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านจะดับ จิตที่ตั้งมั่นก็จะเกิด เนี่ยฝึกเรื่อยๆนะจิตจะตั้งมั่นแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นโดยเราไม่ได้เจตนา ต่อไปมันขยับเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บ ตรงที่เราจิตมันเคลื่อนแล้วเราเห็นนะ จิตก็จะไม่เคลื่อนจิตก็จะตั้งมั่น เพราะฉะนั้นคำสอนแรกๆที่หลวงปู่ดูลสอนทั่วๆไปก็คืออย่าส่งจิตออกนอก เราห้ามจิตส่งออกนอกไม่ได้แต่เราให้มีสติรู้ทันจิตที่ส่งออกนอก จิตหลงไปคิดรู้ทันจิตหลงไปดูรู้ทัน จิตหลงไปฟังรู้ทันนะ ไม่ต้องไปห้ามมันเพราะห้ามไม่ได้ แต่คอยรู้ทันจิตที่มันส่งออกนอกอ่ะ พอเรารู้ทันนะจิตที่ส่งออกนอกก็ดับ นะจิตที่ตั้งมั่นก็เกิดขึ้นมาแทน เพราะฉะนั้นคำสอนของหลวงปู่ดูลที่ว่าอย่าส่งจิตออกนอกนะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือสมาธิที่ถูกต้องจิตเราจะตั้งมั่น นะ ธรรมดาจิตของเราส่งออกตลอดเวลาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่รู้ นี่เรากลับข้างนิดเดียวนะเรารู้ทัน อย่ามัวแต่รู้ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้รู้เท่าทันที่จิตตัวเอง นะ จิตไหลไปทางไหนก็รู้จิตไหลไปทางไหนก็รู้ฝึกไปเรื่อยๆจิตมันจะตั้งมั่น เนี่ยคำสอนที่หลวงปู่ดูลบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอกนะบางคนเข้าใจผิด ไปพยายามห้ามจิตไม่ให้ออกนอกรักษาจิตให้นิ่งๆว่างๆเราคิดว่าเนี่ยเรียนคำสอนของหลวงปู่ดูลเข้าใจ หลวงพ่อฟังหลวงปู่ดูลทีแรกก็คิดว่า เราต้องไม่ให้จิตเคลื่อนเลย ให้จิตมันตั้งอยู่เฉยๆเงียบๆ